ครับ พบกันเช่นเคยนะฮะ ธรรมะยามเช้า อ่า อดที่จะ ปลุกกำลังใจเจ้าของนะ <laughs> ทำยังไงให้ขยัน อ่า ตามที่พระพุทธเจ้าให้หลักธรรม คำสอนเรามา อ่า อบายมุขทั้งหกนะฮะ หนึ่งใน หก ก็คือ ความเกียจคร้านในการทำงาน นะ โดยหลักพื้นฐานของมนุษย์ <laughs> เออ ชอบสบายนะฮะ นะ ไม่มี เอ่อ ใครอยากลำบากนะ หรือว่ามีนะ <laughs> เออ อันนี้คือสันดานดิบมนุษย์นะฮะ อยากได้ อยากมี อยากเป็น ตามหลักคำสอน ข้อที่สองนะฮะ สมุทัย ซึ่ง ความอยาก ทะยานอยากเนี่ยฮะ ก็จะตรงข้อที่หนึ่ง ก็คือกามตัณหา <laughs> กามตัณหาก็คือความอยากทะยานอยาก ตัวที่สองก็คือภวตัณหา อยากมี อยาก อยากมีฮะ อยากเป็น อยากได้โน่น อยากได้นี่ เออ อยากเป็นคนรวยนะฮะ <laughs> ถูกไหมครับ ไม่มีใคร เอ่อ ข้อที่สามนี่ไม่มีใครปรารถนาไม่อยากเป็นนะฮะ เออ ก็คือ วิภวตัณหา นะ ไอ้สามตัวนี้แหละครับ ที่มันบังคับข่มขืนจิตใจ เออ ทำให้เราตกเป็นทาส ทำให้เรานะเกิด เสียงอะไร เกิดการยึดนะฮะ ยึด ยึดมั่น ถือมั่น อ้าว ดัง <laughs> ยึดว่า โลกนี้เป็นของเรา ชั่วนิรันดร์กาลนะฮะ พระพุทธองค์ ท่านก็บอกว่า เพราะเราไปยึดในขันธ์ห้า ยึดในรูปร่างหน้าตา ฟังดูง่ายนะ นะ ยึด ว่าเป็นของเรา นะ เขาเรียกว่ารูปขันธ์ เนี่ยซึ่งร่างกายเราก็ต่อประกอบไปด้วย นะ ธาตุทั้งสี่มาประชุมร่วมกัน นะดินน้ำลมไฟ นะ ไม่เชื่อไม่เชื่อลองตายดู <laughs> มีใครตายดูได้ไหม คงคงไม่มีนะตายแล้วเกิดใหม่คงไม่คงไม่มีใครอยากตายเนาะ เรา บริหารอย่างไรโอ้ เราจะบริหารอย่างไรนะฮะให้อยู่บนโลกใบนี้นะครับ management เออ เรียกว่า ถ้าเรา เอ่อ บริหาร หรือ ไม่รู้เท่าทัน นะภาษาพระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าพุทโธแปลว่าผู้ตื่นรู้ผู้เบิกบาน นะตื่นรู้เรื่องอะไร ตื่นตื่นรู้เรื่อง นะเกี่ยวกับทุกข์นะฮะสมุทัยนิโรธมรรค <laughs> นะต้องต้องเป็นคนที่ เอ่อรู้เท่าทันมัน เห็นไหมครับ อ่าแล้วเราก็ไปยึด การปรุงแต่ง อ่า ปรุงแต่งให้มันสุขให้มันทุกข์นะฮะ เออ เป็นโน่นเป็นนี่สีโน้นสีนี้นะเขาเรียกว่าสังขารขันธ์การปรุงแต่ง นะก็เกิด เวทนาขันธ์นะความสุขความทุกข์ เฉยๆนะครับ นะเห็นไหมเขาทำงานกันเป็นทีม นะพูดง่ายๆว่าถ้าเรารู้จักขันธ์ห้า แต่มนุษย์ นะ พูดยากนะ <laughs> ถ้า <laughs> พระพุทธองค์เลยเรียบเรียงนะให้เราได้เข้าใจ นะเกี่ยวกับชีวิตเรานี่แหละ ธรรมะธรรมชาติเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ที่เกิดมาบนโลกใบนี้ฉันเกิดมาทำไมวะ เออทำไมมัน มันร้อนรุ่มกุ้มหรือไทยทำไมมันมีแต่ปัญหาอะไรเงี้ย ปัญหาก็เกิดจากการ กระทำของเรานี่แหละ ภาษาพระเขาเรียกว่ากรรม กรรมะ <laughs> ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า ทำอะไรไว้ก็ จะเห็นชาตินี้แหละครับผม กรรมะ เจอกันแน่นอน ถือว่าเป็น keyword นะฮะสำคัญ ในหลักธรรมคำสอนของพุทธเจ้า เกิด สัญญานะครับ ทำงานเร็วมากฮะ การทำงานของขันธ์ห้าเนี่ย ตัวนามนามขันธ์นะ สิ่งที่จับต้องไม่ได้ พูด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 เลย เรียกว่า เป็นกระบวนการนะการเกิด นะเกิดทุกข์เกิดสุขอะไรอย่างอยู่อยู่ตรงนี้หมดนะโอ้มีรุ่นมินิด้วย นะ ก็ ทำให้เราเพลิดเพลิน นะไปกับ รูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส นะ วิญญาณขันธ์ก็ทำงานวิญญาณแห่งการรับรู้ เห็นไหมฮะก็ ทำงานกันเป็นทีม พูดง่ายนะฮะแต่ว่าเข้าใจยาก นะต้องใช้ ความ จะบอกว่า ต้องใช้ปัญญา เดี๋ยวคนอื่นเขาก็ว่าเอ้ยฉันไม่มีปัญญาเลยเหรอ <laughs> ปัญญาในที่นี้คือการเห็นนะฮะเห็นด้วยปัญญา นะไม่ได้เห็นด้วยตานะครับผม <laughs> เห็นด้วยปัญญาของเจ้าของ นะเห็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอริยสัจสี่ เห็น อุปทานขันธ์ห้า นะเห็นด้วยปัญญานะครับ นะต้องใช้คำนี้ นะเห็น ในกระบวนการเกิดความทุกข์ นะอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ปฏิจจสมุปบาทนะ นะสิบสององค์ธรรม นะเพราะเราไม่รู้ไงฮะ เราก็เลยมืดบอดทางปัญญา เลยไม่เห็นด้วยปัญญา นะหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ต้องใช้ปัญญานะครับในการทำความเข้าใจ ไม่ใช้ อารมณ์ นะเหนือเหตุผลนะ <laughs> ศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาแห่ง มีเหตุมีผลเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ใช่ เชื่อในเรื่องของความงมงาย พระองค์ก็บอกว่า มนุษย์มีศักยภาพ นะที่จะสามารถดลบันดาลความสุขให้กับตัวเองได้ นะไม่มีใคร มาทำให้เป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ ทำให้สุขทำให้ทุกข์นะฮะ อ้าวทำทำถึงแค่นี้ โอ้ เห็นไหมครับ นี่คือ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า นะท่านเชื่อนะฮะว่ามนุษย์มีศักยภาพพอ นะที่จะดลบันดาลความสุขให้กับตัวเองได้ ไม่มีใครให้เป็น นะ มนุษย์ส่วนใหญ่ก็จะโทษเวรโทษกรรมนะครับ นะ แต่ปางก่อนใช่ไหม แต่กรรม กรรมณภพปัจจุบันนี้นะฮะโลกปัจจุบันที่เราอยู่นี่แหละครับ เราไม่ยอมรับความจริง <laughs> เราก็จะโทษนะฮะในอดีตชาติมาอย่างเงี้ย ส่วนจะมีจริงหรือไม่มีจริงเราก็ไม่รู้เนาะ เพราะ แปดพัน กว่าล้านคน นะถ้าเป็นคนรวยทั้งหมด อ่ากินอิ่มนุ่งอุ่นหลับสบายกันหมดนะฮะ คงไม่ ยังไงล่ะ เมื่อมันมันอยากนะฮะไอตัวสมุทัยเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหา ตามมาเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่มีก็ไปกู้หนี้ยืมสินเขา <laughs> เวลาไม่มีใช้หนี้ เออมองเหรียญบาทด้านเดียวนะคิดว่ามันจะได้ นะเราต้องมองอีกมุมหนึ่งว่าถ้ามันอีกด้านหนึ่งถ้ามันไม่ได้ล่ะ เออ เราก็หลอกตัวเองว่าปลอบใจเจ้าของมันต้องได้สิใช่ไหมฮะเออ มันก็เลย ออกมาในลักษณะที่ เอ่อ เรียกว่า หลอกเจ้าของไปวันๆนะฮะ <laughs> หลอกตัวเองไปวันๆบางทีเราก็อาจจะคิดอย่างนั้น อ่าคิดว่ามัน ทุกอย่างบนโลกใบนี้นะฮะมันจะอยู่กับเรา อ่า แบบ อีกห้าร้อยปีพันปี อ่าแต่เราลืมนึกไปฮะ <laughs> ว่าเราอยู่ อยู่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบปี ยอมรับไม่ได้นะฮะเพราะเรา เข้าไปยึด ยึดติดในขันธ์ห้าไปแล้วนะฮะ นะ คิดว่า โลกนี้เป็นของเราหมด นะ ก็มีคำพูดโอ้ยทำไปทำไม ไม่นานก็ตายอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ไม่เชื่อลองแก่ดูนะ <laughs> แก่แล้วก็ต้องหา เช้ากินเที่ยงหาเที่ยงกินเย็นเห็นไหมครับ ภารกิจมันยังไม่จบ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ เออ เราก็ต้องดิ้นรนนะครับ ถ้าเราไม่ดิ้น แล้วเราจะเอาที่ไหนกิน ถ้าบอกว่า สวัสดิการผู้สูงอายุหกร้อยบาทพอกินไหมในหนึ่งเดือน อ่า ก็ยังดีกว่าไม่ได้ใช่ไหมครับบางคนก็ยี่สิบบาทเฉลี่ยมากินปลาทูเค็ม มีข้าว เขาบริจาคมาอะไรประมาณนี้นะ อืม ก็ มันก็น้อยนะครับ แค่ประทังชีวิตไปวันๆอะไรประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่ มนุษย์ทุกคนนะฮะ ปรารถนา ปรารถนานะ โอ้ นกเขา นกเขาไม่ใช่นกเรา ตัวกูเป็นของกู เพราะเราไปยึดไงนี่แหละ พุทธทาสก็จะพูดจะเทศนาไปอีกแบบหนึ่งเนาะ เราอย่าไปยึด ก็แปลงจากหลักคำสอนของพุทธเจ้าเนี่ยแหละ เพราะเราไปยึดก็คืออุปทานขันธ์ห้านะ เมื่อวานดูแกเทศเรื่องอะไร นิพพาน นิพพานแปลว่าเย็น แต่ถ้าเป็นภาษาบาลีสันสกฤตเขาเรียกว่า ผู้หลุดพ้นเนาะ นะ หลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง สิ่งที่มันทุกข์ ทุกข์ก็คือสิ่งที่มันบีบคั้นจิตใจนะฮะ ให้เราทนไม่ได้ นะมัน คงไม่ พรรณนานะฮะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะความไม่สบายอกไม่สบายใจเราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารัก นะทุกอย่างเราไม่ได้ดั่งใจเราทั้งหมด นะเจ็บไข้ได้ป่วย นะโรคาพยาธินะฮะ นะ ก็หนีพ้นหนีไม่พ้นทุกสิบอย่างนั่นแหละครับ ถ้าเรา <coughs> ไม่ยึดนะฮะว่าเป็นของเรา เราก็จะรู้สึกว่าสบายโล่งนะปลอดโปร่ง นะหลายคนก็ พระพุทธเจ้านำเสนออีกครับ สติปัฏฐานสี่ นะ สติก็ แปลกันง่ายๆแล้วนะครับต้องมีสติสตังไม่มี ไม่มีจิตวิญญาณ <laughs> ไม่มีสติ <laughs> ประมาณนี้ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเรายังเข้าไม่ถึง อริยสัจสี่แล้วก็ ให้นำเอา หลักธรรมสติปัฏฐานสี่ สี่อย่างนะฮะ ทำสี่อย่างตัวแรกก็คือ กายานุปัสสนานะครับ สติปัฏฐาน ก็คือดูกาย <coughs> เฝ้าดูกายที่มันทำอะไรอยู่ มัน มันทำอะไรมันหายใจอยู่เปล่า <laughs> เออ นี่คือ การกำหนดกายไม่ว่าจะเดิน หลายคนนุ่งขาวเดินจงกรม นะ ก็เพื่อให้เราได้เข้าเข้าถึงกายเรานะฮะ ในเรื่องของเลือดเนื้อ ให้เราเข้าใจว่าอืมตอนนี้ร่างกายเราทำอะไรอยู่ กำหนดลมหายใจเข้าออก เข้า ลึกนะฮะหายใจยาวๆนะก็ผ่อนคลายออกมา <coughs> อันนี้เขาเรียกว่า นั่งสมาธิเนาะ หลับตา ขวาทับซ้ายนะครับ อืม ก็ เป็นการเฝ้าดู นะดูดูกายเรา ดูลมหายใจ ตัวที่สองก็คือ นะเวทนานุปัสสนา นะ มันสุขหรือมันทุกข์ นะ มันมีความสุขใช่ไหม เออสุขก็คือมันมันไม่มีทุกข์ไง มันตรงข้ามกัน ก็ดูได้นะฮะเช้ามาก็บางที ตื่นขึ้นมามันไม่ได้ดั่งใจ รู้สึก อะไรอะไรมัน ไม่ค่อยคล่องนะฮะ เนี่ย มันติดติดขัดขัด อย่างนี้เขาเรียกว่ามีความสุขไหมฮะ ไม่มีเนาะ เออมีความทุกข์นะฮะ สุขทุกข์ ทำไงให้มันเฉยเฉย ให้เป็นผู้ตื่นรู้ อรหังสัมมาสัมพุทโธนะฮะ พุทโธแปลว่าผู้เบิกบานผู้ตื่นรู้ ที่เราท่องท่องกันจังนะฮะ แต่ไม่เคยแปลแปลไม่ออก เราคิดว่านุ่มขาวห่มขาว เออคนอื่นเขามองเขาคิดว่าโอ้ยฉันปฏิบัติธรรมอะไรประมาณนี้ป่ะครับ ท่องได้แต่ว่าเราไม่รู้อย่างเงี้ยฮะ ท่องได้เราต้องรู้ด้วย อรหันต์เนาะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควานั่นแหละครับ เออแปลว่าอะไร พระอรหันต์นะฮะต้องละสังโยชน์สิบอย่างสิบข้อได้ เราก็ต้องไปเปิดดูว่า สังโยชน์นะสิบอย่างมันมีอะไรบ้าง เราเราต้องไปเปิดดูนะฮะ ถ้าไม่เปิดดู เราก็จะมืดบอดนะฮะ เผลอๆมีคนหลอกเราได้ด้วยนะ การ ที่จะบอกว่าไอ้นั้นผิดอันนั้นถูกเนี่ยแหม ผมว่ามันรุนแรงนะ รุนแรงมาก <coughs> ทำไมพูดอย่างนั้นนะ ก็ฉันเชื่อมาอย่างเงี้ย เออ แต่พอเข้าไปดูแก่นแท้เนาะ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ มันย้อนแย้งกันนะฮะ มันมันไม่ใช่ คนคนนั้นอาจจะ คือ ยังไงก็ยึด ยึดโยงหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าตามพระไตรปิฎกนะฮะ พระไตรปิฎกก็คือตัวแทนของพระพุทธเจ้านี่แหละ นะก็จะมีอยู่สาม สามหมวดสามกอง สามตะกร้านะ พระวินัย ก็คือกฎหมายของพระนะฮะกฎของพระ <laughs> พระวินัย พระธรรมนะฮะพระสุต พระสุทธิมรรค อ่าก็คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า อ่าไอตัวหมวดหมวดกลางเนี่ยแล้วก็หมวดที่สาม ก็เป็นการ เล่าเรื่องราวการเผยแผ่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็จะมีตัวละคร อ่า อ่าให้เราได้ศึกษาเนาะ อ่าไม่ว่าจะเป็น พระโกฏัญญะพระสงฆ์องค์แรก อ่า ของศาสนาพุทธเราทำให้ครบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะแล้วก็ <coughs> พระอานนท์พระโมคคัลลานะพระสารีบุตร นะ เยอะนะครับตัวละครก็จะมี อัครสาวก สิบ ทั้งสิบนะฮะโอ้ทาง ทางที่นี่ <laughs> โอ้ ทางทางนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวก็ถึงหน้างาน วันนี้ก็บ้านละเวียง นอง ยางพารานะครับ ทุกวันพุธวันเสาร์ ส่วนมากวันเสาร์จะเยอะนะครับ พี่น้องก็มาขายก้อนยาง มาขายน้ำยางกัน <coughs> วันนี้เราก็ คาราวานชงชิมนะอีกสักรอบนะฮะ <laughs> เนี่ย ที่ เล่าปลุกใจเจ้าของ ให้เราได้ตื่น ตื่นรู้นะฮะรู้เท่าทัน ถ้าไม่พูดอะไรเลยนะเราก็จะรู้สึกโอ้ย อ่าขี้เกียจจังเลยไม่อยากไป อ่า ทำให้ ปัญหามันก็ไม่จบนะฮะเราก็ใช้ปัญหามันเยอะปัญหาหนี้สิน เออ ปัญหา อนาคตนะฮะถ้าเราไม่มี ก็ถามว่า โอ้ยไปวิตกกังวลทำไมไปคิดอะไรมากมาย อ่า ก็ลองลองแก่ดูนะฮะ ลองแก่ดูแล้วไม่มีใครเลี้ยง เขาก็เลี้ยงอยู่นะฮะ ไม่ใช่เขาไม่เลี้ยงแต่ว่าเรา ถ้าเรานั่งนอนนั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆเรายังไปได้อยู่ นะฮะ น้องหมารออยู่ <laughs> อืม อ่า น้องกา ก็สรุปรวมความนะฮะ เออวันนี้ ก็เป็นการไล่ตัวขี้เกียจ